เป็น Calbee Potato เอ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SEAYA Channel วันนี้ซีจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นที่สั่งออนไลน์มาในช่วงโควิด ที่ออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ แต่เราก็สามารถสรรหาความสุขเล็กๆมาส่งที่บ้านได้ สัปดาห์ที่แล้วเป็นคลิปออกกำลังกาย พอออกเสร็จแล้วก็มากินขนมได้ เกริ่นก่อนนะคะว่าซีเป็นคนชอบกินมันฝรั่งทอดมากแบบมากๆ แล้วก็มันฝรั่งที่ซีชอบมากที่สุดแบบเป็น all time favorite ก็คือ ตัวนี้เลยค่ะ Potato Farm ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ซีเห็นกี่ทีก็อยากกินอยากกินมากๆ แล้วก็ล่าสุดอะเห็นในจุฬามาร์เก็ตก็เลยสั่งมา แล้วก็ในจุฬามาร์เก็ตเนี่ยของคนเนี้ยเขาก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นขนมตัวใหม่ล่าสุดที่ญี่ปุ่น นั่นก็คือ ตัวนี้เลย Calbee Potato Deluxe เอ๊ะเหนือมาดีลักสักอย่างแหละ ซึ่งตัวนี้นะคะเพิ่งวางขายสดๆร้อนๆที่ญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วค่ะ สองพันยี่สิบ หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นตากันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเราก็คือบินไปที่ญี่ปุ่นไม่ได้เนาะ แล้วก็ สองตัวนี้รสชาติเทียบกันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนจะไปฟินกับความอร่อยของสองตัวนี้ด้วยกันเนี่ย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้พวกเราก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ Potato Farm Hokkaido Premium Potato มันฝรั่งแท่งอบกรอบหน้าตาเหมือนเฟรนช์ฟรายซึ่งเป็นของฝากชื่อดังของฮอกไกโดนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวเนี้ยชอบมากๆ อันนี้คือแกะกินไปแล้วนะ หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบซองเล็กๆ คือแกะออกมาแกะด้านนี้นะปึ๊บก็จะมีแบบเป็นซองๆอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนตัวนี้ อยู่ทั้งหมดสิบซอง ซองหนึ่งอ่ะสิบเก้ากรัมนะคะ พร้อมกันหรือยัง แกะกินกันเลยนะ เฮ้ยหอมมาก ดมมา ทุกคนมาดมกับเรา อืมอืม อร่อยมากจริงๆอันเนี้ย ยอมรับเลย มันแบบ feeling เหมือนเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเป็นแบบกรอบพิเศษเกรดพรีเมียมอะไรเงี้ย แล้วก็ กินเข้าไปแล้วมันได้กลิ่นเหมือนได้กลิ่นหอมๆของมันฝรั่งแบบชัดเจนมาก มีความเค็มอ่อนๆ แบบกำลังดีอ่ะ ก็คือ จากที่เคยกินมาก็คือแบบเพลินมากแบบเดียวหมดแน่นอน ความตื่นเต้นมันอยู่ที่ตัวนี้แหละค่ะทุกคนที่บอกว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกนะ ก็คือ Calbee Potato Deluxe นั่นแหละ เออ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของ Calbee นะคะ ซึ่ง Calbee เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่วงการมันฝรั่งทอด ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปนะคะ คือตัวนี้เพิ่งทำวางขายที่ญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็แรกๆอ่ะเขาจะวางขายแค่ไม่กี่จังหวัดในญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเองก็บอกว่าหายากมากๆ ความเด็ดและแปลกใหม่ของตัวนี้คือมันเป็นมันฝรั่งทอดที่มีความหนาถึงสามเท่าเมื่อเทียบกับมันฝรั่งปกติที่ Calbee ทำออกมา หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นมันฝรั่งที่มีความหนาที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Calbee เลย ด้วยความหนาขนาดนี้จะทำให้เราได้รสชาติมันฝรั่งเต็มที่ในแต่ละคำค่ะ หืม แค่พูดก็คือน้ำลายสอแล้วว่า และ process การทอดของมันฝรั่งตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความหนาที่มากกว่าปกติอ่ะ ทำให้ต้องทอดถึงสองครั้ง เพื่อให้ได้ความกรอบอร่อยที่พอดีลงตัว หนึ่งซองนี้มี ห้าสิบ กรัมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็สั่งมาจากจุฬามาร์เก็ตเหมือนกับตัวที่แล้ว พร้อมกันหรือยัง ไปแกะกินกันเลย เอ้ย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ เห็นปะ เออก็หนาอยู่นะ มันไม่ใช่บางๆแบบเลไอ้พวกนั้นนะ เห็นเนาะ กินแล้วนะ อืม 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 อันนี้ก็หอมมันฝรั่งนะ แล้วก็ texture มันแปลกดีอะ เพราะว่ามันหนากว่าปกติ แต่ว่ามันไม่ได้หนาแบบแข็งๆอะนะ มันจะแบบข้างในกลวงๆนิดนึง แล้วก็ อืม อร่อย มันเป็น texture แบบแปลกๆ แต่ว่าความกรอบอะ จะไม่เท่ากับตัว Potato Farm ตะกี้นะ แต่ว่าอร่อยเหมือนกัน อืม อืม ทีนี้กรอบเลย คือถ้ามันโป่งๆ บางทีที่มันโป่งๆก็กรอบอะ แต่ว่าตัวเนี้ย ความเค็มอาจจะมากกว่า Potato Farm นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่า เค็มมากเกินไปนะ จากที่กินอร่อยไปทั้งสองตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปเปรียบเทียบกันเลยค่ะ เริ่มต้นเรื่องราคา ราคานะคะ ตัวนี้อย่างที่เกริ่นไปเนาะ ก็คือมันมีทั้งหมด สิบ ซอง กล่องหนึ่งอะที่ซื้อมาซีได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาท เมื่อเทียบเทียบกับที่อื่นก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้ไม่แพงนะ แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบห้า ถ้าเฉลี่ยถุงหนึ่งมันก็ตก สามสิบเก้าจุดห้า บาท ส่วนอันนี้นะคะ ถุงละ ห้าสิบ กรัม จริงๆเขาขายถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ว่าซีซื้อมา ห้า ถุงมันก็เหลือถุงละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งถ้าจะเทียบกันในเรื่องของราคาค่ะ เดี๋ยวซีจะหารต่อกรัมให้นะคะ ต่อกรัมเนี่ย มันก็จะตกประมาณ สอง บาททั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องราคาไม่ต่างกันเลยค่ะ ส่วนถ้าจะเปรียบเทียบกันในเรื่องของรสชาตินะคะ คือถ้าพูดเลยอะรู้สึกว่าเปรียบเทียบยากมาก คือมันอร่อยทั้งคู่อะแต่ว่าถ้าเกิดว่าซีจะต้องเลือกชิ้นเดียวแบบซื้อได้อันเดียวอะ ซีว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ อันนี้ ถ้าเป็นเรื่องรสชาติแบบรวมๆภาพรวมอะซีคิดว่าซีเลือกอันนี้อยู่ดี เพราะว่ามันก็เป็น all time favorite ของซีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็พอกินเทียบกันอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันแบบนัวๆกว่า กินแล้วรู้สึกแบบ เออติดลมมากกว่า แต่ว่าถ้าความแปลกใหม่อ่ะก็ให้ตัวนี้นะ มันแบบกินแล้วรู้สึก เออ ก็คือ texture มันแบบหนากว่าปกติ แล้วก็รู้สึก แปลกดี แล้วก็ซองใหญ่กินแบบจุใจดี นานๆทีกินน่ะ มันก็แบบให้ความสุขกับตัวเองเนาะ แต่ว่าเวลากินน่ะ ก็อาจจะต้องแบบละเมียดละไมกับมันนิดนึง คือกินแล้วก็แบบ สัมผัสถึงทุก texture ที่กินเข้าไป เพราะว่าไม่งั้นนะเคยซีเคยทีนึงที่แบบแกะกินแล้วก็ดูทีวีไปด้วยอะแล้วก็ลืมไปเลย ลืมความอร่อยเหมือนไปโฟกัสทีวีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในเมื่อราคามันสูงนิดนึง นานๆซื้อทีก็ละเมียดละไมกับมันนิดนึง <laughs> คำเตือน การกินขนมแล้วก็ควรกินแต่พอเหมาะนะคะ กินเล็กๆน้อยๆกินทีละนิด แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะ ส่วนใครที่อยากรู้เทคนิคการออกกำลังกายที่บ้านนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปเก่าของเรานะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วก็ทั้งสองตัวนี้นะคะ ที่ซีบอกว่าซีซื้อมาจากในจุฬามาร์เก็ตอะซื้อจากคุณจูนะคะ เจ ยู เจ ยู เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกับเขาได้เลย เพราะว่าราคาซีว่าถูกกว่าตลาดทั่วไปอยู่นะ ใครเคยลองชอบตัวไหนมากกว่ากันชอบอะไรยังไง หรือว่ามีแหล่งช็อปที่ถูกกว่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ให้หน่อยนะ และถ้าใครมีแบรนด์มันฝรั่งทอดตัวไหนที่น่าลองเด็ดๆอ่ะ อย่าลืมบอกกันนะคะ เดี๋ยวซีจะไปตาม ใครดูคลิปนี้จบแล้วอยากกินนะคะ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆเนาะ ให้ไปซื้อด้วยกัน เพราะว่าซื้อหลายๆชิ้นนะมันจะถูกลง ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปค่ะ See ya แล้วเจอกัน
อันนี้เป็นเสียงของ Potato Farm ส่วนอันนี้เป็นเสียงของ Calbee